ติดตามงานเคลื่อนฟื้นป่าน่านวันที่หกภารกิจวันสุดท้ายเสนอเป็นตอนจบ เช้านี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่แอนครับ
ค่ะเช้านี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านแม่จ๊ะค่ะที่บ้านขุนสถานนะคะพี่พชรเนื่องจากเรามาเป็นทีมติดตามงานขับเคลื่อนฟื้นป่าน่านใช่ไหมคะแม่จ๊ะเนี่ยก็เป็นหนึ่งโมเดลที่อยากจะร่วมกับโครงการเปลี่ยนรูปแบบการผลิตเป็นเกษตรกักตะกอนดินและน้ำค่ะแล้วก็อีกหนึ่งแนวทางที่แม่จ๊ะได้นำเข้ามาสู่โครงการก็คือการฟื้นวัฒนธรรมชาติพันธุ์พี่น้องม้งค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการปักผ้าทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นลวดลายที่ปักผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็ในลวดลายนั้นอ่ะจะมีทั้งเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อมีศิลปะที่สื่อสารผ่านเส้นใยการปักลวดลายเหล่านี้ค่ะ
ใส่
พอดีเหรอแม่หนู
เล่นนี่หน่อยเนาะ
หนูโตขึ้นอ่ะ
โตขึ้นอยากกินเยอะๆ
แล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะเราจะนำไปนำแสดงนะคะที่งานวันสถาปนาสถาบันอาสมศิลป์ค่ะวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ที่สถาบันอาสมศิลป์พระรามสอง
แล้วแม่จ๊ะไปด้วยไหมครับ
ตัวแม่จ๊ะไปด้วยแม่จ๊ะก็จะจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะคะถ้าใครสนใจที่อยากจะมีลวดลายงานปักผ้าจากฝีมือของตัวเองแม่จ๊ะก็จะเตรียมได้เตรียมผ้าไปให้ก็สามารถที่จะมาสร้างสรรค์ลวดลายได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะหรือว่าอยากที่จะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเติมกำลังใจกันก็มาเจอกันได้ที่งานนี้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เดี๋ยวแม่
เนี่ย
เดินมั่วแล้วเราโทรศัพท์ยังไม่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อ่าประโยคนี้
แม่อยู่นี่ค่ะ
อ้าว แม่ ไม่ไม่ถ่ายเผื่อไว้บ้างเหรอคะนานๆหนูจะมานะ ออกออกมาถ่ายกับแสงข้างนอกกันค่ะได้ไหมอ่า โอ้โอ้โอ้เป็นธรรมชาติเหรอเออ แม่เอียงตัวหากันเอ๊รักกันนะคะ พ่อกับแม่สบตากันสบตากันเองอ่ะ ไม่สบตากันเหรอ
โอเคแล้ว ใส่ไหมใส่ใส่ใส่ตัวนั้นก็ได้
ขออนุญาตนะชาย
โอเคหนึ่งสองสาม เก็บข้อมูลบ้านแม่จ๊ะเสร็จแล้วได้เวลาไปพื้นที่ต่อไปกันครับ ต่อไปคือพื้นที่สุดท้ายของภารกิจนี้ที่เราจะไปเก็บข้อมูลกันครับ แปลงของพ่ออเนกแล้วช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นเพื่อความปลอดภัยเราลงเดินกันดีกว่าครับ น้องบิวตี้และเพื่อนๆไปเล่นรอพวกเราอยู่ที่แปลงไปหากันครับ กลับมาแล้วจ้า กินขนมไหมเริ่ม กินขนมกันเถอะเรา อยากกินแล้วอ่ะ
ไม่เอาเถอะ
มาแย่งเด็กกินนมแล้วมาแย่งเด็กกินนมแล้ว เยลลี่ยุดเมืองฉุดินใครได้เห็นก็ต้องอยากกินเอ้ยกินให้มันอร่อยหน่อยดิ
อร่อยมาก
เออ
เป็นขนมบัวลอยฟักทอง งานวันที่สิบ สิบหก
เงายองอ่ะลิลูเบ้หัวตากับลูกศิษย์
อย่าเพิ่งไปดิ อ่ะ
สถาน
เดี๋ยวพี่จะเก็บข้อมูลนะครับแล้วหนูเป็นล่าม
อ๋อสองสามเป้เงายองอ่ะลิลูเบ้หัวตากับลูกแสนสองเงา เงาลูกหยอสถานอ่ะ
มาดิ
หนูเป็นสวัสดีค่ะหนูชื่อบิวตี้ค่ะหนูอยู่ที่บ้านขุนสถานค่ะกินตอนแรกเดี๋ยวพี่ค่อยไปถ่ายทีเดียวแบบเต็มเต็ม
อืม อืมอืมไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ข้อมูลอะไรจากน้องๆเพื่อเก็บเอาไปทำงานวิจัยกัน อันดับแรกละลายพฤติกรรมกันก่อน เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์เนี่ยคนนี้ชื่อบิวตี้นะครับอ๋อชื่อบิวตี้ใช่ไหมครับ
ชื่อกระดาษแต่แต่ค่ะขอโทษนะ
อ๋ออายุ ชื่อยาวนะครับเรียนชั้นป ห้า เหมือนกันครับโรงเรียนประกิตโอเคขอบคุณมากครับแล้วคนต่อไปนะครับชื่ออะไรครับอ๋อชื่อเบลเบลค่ะ
สุรภา สุรภา
ก็ป ห้า เหมือนกันค่ะ ได้ข้อมูลแล้วโอเคกลับบ้านได
เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอ
้
ท่านจะทำเจลฮอนทำเจลฮอนกินตอนแรง
บิวตี้จ๊ะ
หื
ตั้งแต่พ่อทำที่เนี่ยหนูรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกรู้สึกรู้สึก
รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
รู้สึก
มีอะไรน่ากินมั่งในสวนเนี่ย
อ่ามีมีมีปะกือแล้วก็มีเต้ามีกรีแล้วก็อะไรอีกอ่ะ มาเต้า
มาเต้า
มาไม่ยอมมาเต้าวะ
โอ้เข้าใจมากเลย
อ่าปะกือปะกือคือข้าวโพดนะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็เต้าคือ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 ฟักทองแล้วก็เอ่อกรี
ฟักทอง เมื่อกี้ฟักทองสุกแล้วนะได้ยินเสียงอยู่
กินเยอะที่สุดคือแตงแล้วก็ฟักทองค่ะ
รอกินประจำเลย
ใช่ค่ะ
อร่อยพ่อปลูกได้ลูกใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะกินจนจะกลายเป็นน่าจะกลายเป็นฟักทองแล้วค่ะ
เคยไปไหม ไม่ไม่เคยก็ไม่เคยไงแต่เคยเคยไปไหม
เอ่อแบบไหนคะแบบ
ไปฉีดยาพ่นยา หนูโพสต์ไปมั่งพ่อหนูโพสต์มั่งแล้วเขาอยากกินฟักทองของหนูอ่ะ เขาจะมีโอกาสได้กินไหม
มีค่ะ
หนูจะเอาไปที่ไหนเมื่อไหร่คะ
อาอาสมศีลค่ะแล้วก็ตลาดคุณปู่ค่ะ
อ่ารอติดตามนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
งำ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 
หนูไม่รู้
ไปตัดเอาเองนะแต่อยากให้น้องเขาชวนไว้เฉย
เงียบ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 
เก่งแล้วนั่นแหละ
ก็โปะมัมมัม
มัมมัมกูดบอยกูดบอย
ที่อย่างเงี้ยได้
มัมมัมเก่งมากเก่งมากเก่งมากฉันอยากกินเจียวฮวน นี่อยากกินเจียวฮวน
มีที่ตลาดคุณปู่ไป
เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์
เอ้ยเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยสรุปไปใช่ไหม
ไปไหม
ไป
พี่บอลคิดว่า ในอนาคตอยากเห็นภาพหมู่บ้านตัวเองเป็นยังไง
ก็อยากเห็นภาพหมู่บ้านตัวเองที่แบบมี ต้นไม้แต่เดี๋ยวนี้นี่แบบโอ้โหเหมือนกับป่ามันหายไปเยอะมากเลย
เยอะจริงครับ
พี่ปาล์มสัมภาษณ์ใครครับ
พี่บอลครับ
ใครครับ
ลูกพ่ออเนกครับ
สวัสดีครับ เป็นก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเป็นนักศึกษา
สัมภาษณ์นักศึกษา
เพื่อนร่วมรุ่นเพื่อน
เพื่อนร่วมรุ่น
สถาบันอสมศิลป์
จากปลายปีที่แล้ว
ท่วมบ้านคนข้างล่างผมก็เลยเอ๊ะเราต้องเปลี่ยนตัวเราก่อน
มือเต็มไง
มาเต้ามาเต้า แมนบอมาเต้าบอ
แมนแมน ไอ้บักอือบักอือ
บักอือบักอือ โอเค
มาก่อนนี่มาก่อน
น้องเบ้ามาเที่ยวเล่นกับบิวตี้ที่นี่บ่อยไหม
สี่ครั้ง
สี่ครั้งรู้สึกไงบ้างกับพื้นที่ที่มีของกินแบบนี้
สวยจัง ไม่อยากกิน
อยากกินไม่อยากกินไม่อยากกินผัก
ไม่รู้อ่ะ
หนึ่งสองสามเย้ กลับบ้านกันจบทริปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายกลับได้ กลับบ้าน
เราจะเอาไปทำขนมปัง เพื่อไปวันที่สิบเจ็ด
อ๋อ ใครจะไปกรุงเทพกับพี่บ้างยกมือ
ชวนปู่นะ ชวนปู่กินเลยขนมกินเลย
ไม่ใช่ขนมอาหารแมว
นะคะขอบคุณค่ะ
แล้วฟักทองจากแปลงของพ่ออเนกเราก็พามาที่จางน่านมันจะกลายเป็นขนมปังแล้วเราก็จะพาไปกรุงเทพเอาไปออกงานที่สถาบันอาสมศิลป์วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาคมนี้ จบงานแล้วเย้ ภารกิจติดตามงานเคลื่อนฟื้นป่าน่านจบลงแล้วเจอกันใหม่ในงานหน้าครับผม